สวัสดีค่ะพี่น้องมานี่แม่มอนน้องก้าอันนี้คนใส่เสื้อแดงคือน้องก้าเด้อค่ะเอาเต้นเลยค่ะเอาเต้นจะออกคลิปให้วันแรกนะคะ พี่น้องวันนี้แม่มอนพัด อ่านพาลูกๆหลานๆมาเต้นเด้ออันนี้ซื้อซ่องว่า แม่มอนน้องก้าเนี่ยค่ะคนเต้นเลยค่ะพี่น้อง เอ้า อันนี้ก็ได้
มีเต้นด้วย
ด้วยเนี่ย
ไม่ทัน เป็นลิงเปล่าเนี่ย
ยิงเต้นดิ
ไม่โดน โดนมี โดนมี
เพิ่นเต้นโชว์พี่น้องเพิ่นเต้นโชว์สิลงกล้องวันแรกของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ แม่มอนน้องก้านี่ค่ะพี่น้อง
มาไม่ได้ ฉันจะไปเต้นเพลงกับพี่ก้า
อันนี้คือเจ้าของช่องเพิ่นเด้อพี่น้องเต้นนี่เด้อเจ้าของช่องเด้อค่ะพี่น้อง เนาะน้อยๆก็ได้บ่แม่นเล่นๆได้นะ
หญิง กาก้าแล้วก็พี่น้อง โอ้ย
เดี๋ยวอันนั้นมีอีกเครื่องอันหนึ่งอ่ะสองอันเนี่ยเครื่องกำลังกายอยู่ข้างนอกเดี๋ยวจะเอาเขามาไว้อยู่นี่เก็บมาไว้อยู่บนนั้น ห้องอะเก็บผ้าเนี่ยพี่น้อง มันจะเอาเครื่องอันปั่นเครื่องอันยกกล้าม อยู่ข้างนอกจะเอาเขามาไว้อยู่ในห้องห้องนี่คือห้องเก็บเครื่องพี่น้อง ในห้องเก็บเครื่องเก็บนมพี่น้องเนี่ยแม่ว่านก็สิซื้อนมมาเทื่อละ10ลังพี่น้อง น้ำดื่มน้ำหยังแม่ว่านก็สิเอาเขามาไว้อยู่ข้างในนี่พี่น้องอันนี้คือ เก็บเครื่องไว้
กล้าเนาะ กล้า กล้า
ถ่ายแล้วอย่าเอาลงคลิปนะแม่บอกนะ